แดน-บีม เซอร์ไพรส์พาบิ๊กขึ้นคอนเสิร์ต D2B ทำขนลุกทั้งฮอลล์ แดน-บีม เซอร์ไพรส์พาบิ๊กขึ้นคอนเสิร์ตครบรอบ 22 ปี วง D2B งานนี้ต้องบอกเลยว่าเสมือนจริงทำเอาขนลุกทั้งฮอลล์เลย เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักกับวงบอยแบนด์ในตำนานอย่าง D2B ที่มีศิลปิน 3 คนอย่าง บิ๊ก ปานรวัฒน์ กิตติกรเจริญ แดน วรเวช ดานุวงศ์ และบีม กวี ตันจรารักษ์ ซึ่งถือได้ว่า D2B เป็นกลุ่มบอยแบนด์ไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และได้รับฉายาบอยแบนด์อันดับหนึ่งตลอดกาลของไทย แต่กลับมีข่าวร้ายเมื่อในวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2546 บิ๊ก ปาลวัฒน์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง D2B ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตกอยู่ในอาการโคม่า ทำให้วง D2B ถูกยุบลง และหลังจากการประสบอุบัติเหตุของบิ๊ก แดนและบีม ได้แยกออกมาตั้งวงใหม่ในชื่อแดน-บีม และ D2B ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการหลังจากบิ๊กเสียชีวิตในวันที่ 9 ธันวาคม ในปีเดียวกัน อย่างไรก็ตามจากกระแสเรียกร้องจากแฟนคลับและความร่วมมือจากหลายฝ่ายทำให้เกิดคอนเสิร์ตเพื่อรำลึกถึง D2B ขึ้นมาตลอดทุกปี และครั้งล่าสุดกลับมาอีกครั้งสำหรับงานคอนเสิร์ต แดน-บีม ครบรอบ 22 ปี วงใน D2B Eternity Concert 22 ปีนับตั้งแต่วันที่ฉันรักเธอ โดยครั้งนี้ได้ใช้เทคโนโลยี พาบิ๊ก ปาลวัฒน์ กลับมาอีกครั้ง โดยบนเวทีทำเอาขนลุกทั้งฮอลล์เมื่อบิ๊ก ปาลวัฒน์ได้ร่วมร้องเพลงกับทั้ง 3 คน เป็น D2B แบบครบวงอีกครั้ง ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว โดยต้องบอกเลยว่าทั้งภาพและเสียงนำเสมือนจริงมากๆเลยทีเดียว